สวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนครับผมมามาดูกันใครบอกว่าบอนดำแบล็คเมจิกต้นเล็กนะครับเพื่อนๆมาดูเทียบกับตัวผมเลยนะครับตอนนี้ผมสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับผมเพื่อนๆดูต้นบอนแบล็คเมจิกที่ผมจุปลูกไว้นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะยืนเทียบให้ดูนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้วันนี้นะครับผมผมมีสุ่มแจก ไหลของต้นบอนดำแบล็คเมจิกที่ผมปลูกอยู่นั้นนะครับผมห้าท่าน ท่านละสิบไหลนะครับผมอ่ะเพื่อนๆ ฝากกันแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้คอมเมนต์มานะครับผมจะสุ่มห้าคนนะครับ อ่ะ เงื่อนไขนะครับผมก็คือหลังจากที่คลิปนี้มียอดวิวเกินหนึ่งร้อยวิวนะครับผมมันก็จะสุ่มแจกห้าคนนะครับผมคนละสิบไหลนะครับแต่สิบอ่าห้าคนนั้นก็ต้องมีเมนใต้คลิปนี้แล้วก็มีช่วยแชร์คลิปออกไปด้วยนะครับ ใครบอกว่าปลูกบอนดำแบล็คเมจิกแล้วไม่สวยนะครับใครบอกว่าปลูกบอนดำแบล็คเมจิกแล้วไม่ได้ต้นใหญ่ต้นโตนะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับผมนี่ผมปลูกไว้ ที่สวนนะครับผมอันเนี้ยดูเลยนะครับสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าต้นใหญ่ต้นสวยมากนะครับเรามองผ่านกล้องอาจจะเห็นไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ของจริงคือสวยมากผมบอกมากผมบอกเลยแล้วก็ดำนะครับผมบอนชนิดนี้ต้องปลูกตากแดดนะครับต้องเจอแดดนะครับยิ่งแดดแรงยิ่งสีดำยิ่งสวยนะครับผมอยู่ข้างนี้เป็นเลมอนไลน์นะครับกำลังขยายอยู่นะครับแต่ว่าบอนดำแบล็คเมจิกแซงเลยนะครับ อ่ะสวยนะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับเปรียบเทียบกับผมได้เลยนะครับผมโอ้โหดูสิ มันสวยจริงๆนะเอาจริงๆว่าสวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่นะครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีสุ่มแจกนะครับมีสุ่มแจกไหล Black Magic นี้ห้าท่านนะครับท่านละสิบไหลนะครับท่านละสิบไหลเอาไปปลูกประดับสวยงามนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็แชร์คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับใบใกล้ๆเลยนะครับผมวันนี้มีแมลงมีน้องแมลงตัวหนึ่งมายืนเกาะอยู่นะครับผมโอ้โหน่ารักนะครับ ใบสวยมากนะครับลำต้นใหญ่แล้วก็สูงนะครับผมพื้นดินตรงนี้ผมบอกเลยไม่ใช่ดินที่สวยงามนะครับขึ้นอยู่กับการที่เราดูแลเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูไหลที่ผมจะสุ่มแจกเพื่อนๆนะครับนี่นะครับผมไหลที่ผมจะสุ่มแจกก็คือจะเอาจากทั้งหมดนี้แหละครับผมก็คือจะหาคัดเอานะครับผมไซส์ประมาณนี้นะครับ เป็นไซส์ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกให้นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าอยากได้นะครับแล้วถ้าเกินหนึ่งร้อยวิวผมจะสุ่มแจกห้าท่านนะครับแล้ว ช่วย กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สำหรับการปลูกใส่กระถางนะครับ อันนี้ผมปลูกใส่กระถางนะเพื่อนๆดู สังเกตดูนะครับผม ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ปลูกใส่กระถางก็ต้นใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ อยู่โซนพัทยามาเลย ผมใส่กระถางนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆนะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท ใครอยู่โซนพัทยาอยากได้มาซื้อที่สวนได้เลยนะครับ หรือว่าใครเป็นตัวแทนขายอยากมารับไปขายมารับที่สวนได้เลย ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับ